ได้ครัวอย่างที่อยากได้แล้ว ดูจาก IKEA ครับ
ก็เดี๋ยวผมจะประกอบตู้ section จาก IKEA นี่ผมใช้ไม้อัดนะครับ เพราะว่า แผงหลังของ IKEA เนี่ยมันเป็นไม้อัดที่มันบาง
ตอนนี้ได้ครัวอย่างที่อยากได้แล้ว ดูจาก IKEA ครับ เจ๋งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านไปทำการบ้านว่าใช้ขนาดไหนเพื่อให้มันเหมาะสมกับ camper van ของเรานะครับ สบายเลย
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็หลังจากที่เราทำโครงเสร็จแล้วใช่ไหมระบบไฟก็เกือบเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะมาเข้าสู่ในขั้นตอนของการทำชั้นวางของกันก็ผมไป IKEA มาครับแล้วก็ตั้งใจว่าจะไม่ทำ cabinet หรือชั้นวางของเองเพราะว่ามันเสียเวลาผมแล้วก็งานผมเนี่ยมันเริ่ม ใกล้เข้ามาแล้วฤดูการแข่งขันมอเตอร์ไซค์มันเริ่มเปิดฤดูกาลแล้วผมจะต้องไปทำงานในนั้นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดก็เลยตัดสินใจซื้อ shelf นะครับแล้วก็ cabinet ของ IKEA มาดูจากออนไลน์ครับเพราะว่าไปดูที่สาขาเนี่ยไม่มีของนะครับแต่ว่าเวลาเราช็อปออนไลน์เนี่ยกลับได้ของมากกว่าค่าส่งเนี่ยห้าสิบดอลลาร์ครับใกล้เคียงกับบ้านเรามากเลยแล้วก็เหลือเชื่อมากผมสั่งตอนกลางคืนเช้าอีกวันมาส่งสั่งคืนวันเสาร์วันอาทิตย์มาส่งครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับทีละนิดทีละหน่อยก็หวังว่ามันจะออกมาโอเคเนาะคงอาจจะไม่เรียบร้อยเท่ามืออาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันต้องดีแน่นอนเพราะว่าผมตั้งใจทำครับ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมวัดโครงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเสริมโครงอีกนิดนึงเพื่อให้มันได้เป็นตั้งฉากกับมันนะครับก็เดี๋ยวผมจะประกอบตู้ section จาก IKEA แล้วก็จะติดตั้งตรงนี้เป็นตัวอย่างก่อนอันนึงจะดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ขนาดตู้นะครับมีความกว้างทั้งหมดสามสิบหกนิ้วแล้วก็สูงทั้งหมดสิบห้านิ้วนะครับก็เป็นขนาดมาตรฐานบางคนเขาก็ทำเล็กบางคนก็ก็ทำใหญ่ครับแต่ผมเลือกใช้ขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นแบบสำเร็จรูปจาก IKEA มานะครับ ก็เพื่อให้ตู้มันตั้งฉากกันนะครับผมก็จะเสริมไม้หลังจากที่ผมวัดแล้วนะครับเพราะว่าผมจะต้องตัดข้างหลังตู้ IKEA เนี่ยให้มันเฉียงใช่ไหมแล้วก็ตั้งฉากกันผมเสริมตัวนี้มาเนื่องจากผมวัดแล้วมันจะตั้งฉากกันได้ครับ ครับก็ก่อนที่ผมจะติด cabinet เข้าไปนะครับ เราก็อย่าลืม insulate นะครับหรือทำฉนวนกันความร้อน แล้วก็เราเจาะรูไว้เผื่อสำหรับ เดินปลั๊กสายไฟไว้อย่างเช่นตัวนี้เป็น under cabinet ก็คือใต้ตัวนี้แต่เราจะต่อสายไฟทำไฟอะไรใต้นี้ครับ ก็จากที่เห็นนะครับ ผมเสริมโครงไม้ให้หนาขึ้นตรงนี้นะครับสามจุด ข้างหลังตู้เนี่ยมันจะได้มีจุดยึดนะครับ เพื่อที่จะไม่เกิดช่องว่างระหว่างโครงกับตู้เวลาผมไขน็อตเข้าไปเนี่ย มันจะได้เข้าพอดีครับ ก็เนี่ยพอโยกแล้วก็ แข็งแรงหมดครับ ผมพยายามจะทำให้มันชิดขอบตรงนี้ที่สุด ข้างในเป็นตัว airbag ผมก็จะต้องเฉือนนิดหน่อยแต่ผมจะไม่ถอดออกหมดครับ เพราะว่าโฟมตัวนี้มันเหมือนเป็น buffer เนาะ ก็หลังจากที่ผมวัดตรง cabinet เสร็จใช่ไหมครับ แน่นอนมันต้องมีการ custom custom ของผมก็คือการตัด ขอบไม้ตัวนี้นะครับ ให้มันเข้ากับตัวโครง ผมก็จะใช้เครื่องจิ๊กซอว์ของ Ryobi นะครับ ของ Ryobi ของผมเนี่ยมันจะเลือกได้ว่าจะตัดแบบไหนนะครับ ว่าจะตัดไม้ไม้เนื้อแข็งไม้เนื้ออ่อนนะครับ ท่อแป๊บแล้วก็เหล็ก ผมก็เลือกนะครับ มาที่เบอร์สองสำหรับไม้เนื้ออ่อน จะเห็นว่าพอผมติดเทปสองฝั่งเนี่ย เวลาตัดเนี่ยขอบมันก็ไม่ยุ่ยเนาะ วิธีที่ผมจะรู้นะครับว่าเฮ้ยมันเอียงมากน้อยขนาดไหนเนี่ย ผมก็ไม่ต้องไปซื้อไอ้ตัวระดับน้ำผมก็ใช้มือถือเนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวก็จะพยายามทำให้มันใกล้เคียงที่สุด เพราะว่าจะให้มันตั้งฉากเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมพุ่งตรงผมก็ไม่ได้ฝีมือขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ทำให้มันใกล้เคียงที่สุด ปกติแล้วถ้าเกิดเราใช้อุปกรณ์ IKEA เนี่ย ในบ้านเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปสนใจใช่ไหมครับ แต่ว่า ผมคิดว่าผมอยากให้มันแน่นหน่อยแล้วก็ให้มันเสียงมันน้อย ผมก็ว่าผมจะใส่กาวเข้าไปนิดนึงอะนะ แต่ใส่เยอะก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยว มันเยิ้ม ถามว่าช่วยไหมก็อาจจะช่วยในนิดนึงอะ นี่ผมใช้ไม้อัดนะครับ เพราะว่า แผงหลังของ IKEA เนี่ยมันเป็นไม้อัดที่มันบาง ผมต้องการเพิ่มความแข็งแรง เพราะว่าเดี๋ยวไม้อัดตัวเนี้ย ผมจะไว้ยิงกับยิงกับโครงไม้ข้างหลัง ซึ่งมันจะทำให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ เราจะ ยึดน็อตนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตู้ใบนี้ทั้งหมดละ ก็เดี๋ยวผมจะเสริมความแข็งแรงของตู้ทุกมุมตู้นะครับ ด้วย เหล็กฉากครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ก็จะทำให้เวลาเราเดินทางเนี่ยนะเวลาเจอทางไม่ดีขรุขระเนี่ย ไม้กับไม้มันมีโอกาสหลวม แต่ผมจะใช้เหล็กฉากนะครับ เสริมความแข็งแรงให้ได้มากที่สุด เพื่อให้มันแข็งแรงมากที่สุดครับ ครับก็หลังจากที่ผมเสริมนะครับด้วยเหล็กฉากเนาะเข้าไปเนี่ย ตู้มันแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นครับ มองจากด้านในก็โอ้โหไม่รู้จะดามอะไรเยอะแยะเนอะแต่คิดว่าใช้งานดีแน่นอนครับ ลองดู คราวนี้จะแต่งเพื่อให้มันเข้าตามร่องไม้ของเราแล้ว ตอนนี้เราผมยึด cabinet แล้วเนาะแต่นี่ผมยังไม่แต่งสีนะผมใส่เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เริ่มยึดน็อตละ เวลาผมตั้งองศาเนี่ยจะเห็นว่าทำไมผมต้องตัดแต่งไม้เยอะเหลือเกินเพราะว่าอย่างหนึ่งคือโครงรถตู้เนี่ยมันเฉียงใช่ไหมพอมันเอียงมันไม่ได้เก้าสิบองศาเหมือนที่บ้านผมก็เลยต้องตัดไม้แต่งไม้นะครับตามภาษาคนไทยคือยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่คราวนี้ผมจะรู้ได้ไงว่ามันได้องศาใช้แอปฟรีบนมือถือนะครับตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับองศามันเกือบจะศูนย์องศาพอดีแค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะครับวางของไม่เอียงละคราวนี้พอผมได้องศาปุ๊บผมก็เริ่มยึดน็อต นะครับแต่ก็ยังไม่ได้ไขแน่นทั้งหมดนะ จะเห็นว่า ในตู้ผมเนี่ยผมดามหลายจุดมากนะครับเพื่อที่ต้องการให้มันแข็งแรง ก็ยังได้องศาอยู่ ตอนนี้เนี่ยฝนตก ก็เลยหยุดทำรถชั่วคราวครับและนี่แฟนผมก็เพิ่งสั่งหม้อทอด air fry แบบไร้น้ำมันนะครับขนาดเก้าร้อยวัตต์มาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้ก็เลยเอามา test เลยกับตัวอินเวอร์เตอร์ สองพัน วัตต์ของผมเมื่อกี้เนี่ยลอง ใช้ความร้อนสูงสุดคือสี่ร้อยนะครับองศา เอ่อเวลาประมาณสิบห้านาทีก็ใช้งานได้มีปัญหาอะไรแบตลดไปไม่ถึงสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนื้อไก่นักเก็ตแบบวีแกนนะครับมาเหลืองอลามน่ากินครับนี่กินกับซอสศรีราชา เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดตกก่อนทำใหม่ ตอนนี้ก็ได้ cabinet สองอันแล้วนะครับยึดแข็งแรงมากแต่ว่าองศามันอาจจะไม่ได้เดี๋ยวพอเสร็จงานทั้งหมดเราจะตัด สวยๆข้างในมาปิดทับอีกทีแต่ตอนนี้ผมเน้นความแข็งแรงก่อนครับเพราะว่าสำคัญที่สุดสำคัญมากกว่าความสวยงามคือความแข็งแรงสวยงามเดี๋ยวแต่งได้ครับ พรุ่งนี้มาทำต่อ เดี๋ยวจะประกอบตู้สองตัวเข้าหากันครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาติดตั้งเนี่ยมันจะได้เกิดช่องไฟน้อยหน่อยระหว่างตู้ อันนี้เป็นไซส์สองฟุตข้างละสองฟุต เดี๋ยวเราจะยก cabinet ที่ต่อคู่กันนะครับขึ้นเอาไว้ตรงนี้เท่ากับว่า ตู้สำหรับรถคันนี้เป็นอันเสร็จพิธีแล้วเหลือแค่ฝาปิดซึ่งเราสั่งโช้ค ฝาปิดมาแล้วงานนี้งานฝีมือครับเพราะว่าต้องตั้งระนาบตั้งระดับด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยไม่หมูครับสำหรับผมนะแต่ว่าคนที่ทำประจำแล้วก็คงจะง่ายแหละเนาะแต่ผมสองคนเนี่ยผมกับแฟนสองคนเราก็คิดว่าโอ้ย ยากเหลือเกินได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วให้ทำอีกไม่ทำแล้ว สุดยอดครับ ยึดน็อตแต่มันง่าย แต่ว่าเราจะตั้งระดับให้มันมันไม่เอียงเนี่ย แล้วมันได้ระดับระนาบเท่ากันหมดเนี่ย ไม่หมูเลยนะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยโหเอาเรื่องเหมือนกัน แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับ ผนังห้องครัวของแฟนผม